สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีคำถามคำตอบเกี่ยวกับเรื่องทุนจดทะเบียนนะคะทำเป็น Q แอนด์ เอ มาให้พวกเราค่ะ เพราะเนื่องจากว่ามีน้องๆสอบถามเรื่องเกี่ยวกับทุนจดทะเบียนมากันหลายท่านนะคะ พี่เก่งเลยทำเป็น Q แอนด์ เอ มาให้พวกเราเป็นข้อๆดังนี้นะคะ อย่างเรื่องแรกค่ะ เรื่องทุนจดทะเบียนมีน้องๆถามว่าทุนจดทะเบียนคืออะไรนะคะทุนจดทะเบียนก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยค่ะ จะทำธุรกิจเราต้องมีเงินเริ่มแรกนะคะ มีเงินเริ่มต้นในการที่จะรันธุรกิจเงินก้อนนี้ค่ะจะเป็นเงินที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้จ่ายนำไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆในช่วงของการที่เรายังไม่มีรายได้เข้ามานะคะ ง่ายๆก็คือว่าเป็นทุนเริ่มแรกเป็นทุนหมุนเวียนที่ให้เราสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้นะคะในช่วงแรกคำถามที่สองค่ะมีน้องถามว่าทุนจดทะเบียนจำเป็นต้องจดทุนที่หนึ่งล้านบาทหรือเปล่านะคะอันนี้พี่เก่งขอตอบพวกเราอย่างนี้ค่ะว่าการที่เราทำธุรกิจนะคะไม่จำเป็นต้องจดทุนที่หนึ่งล้านบาทนะคะถ้าธุรกิจเราเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเริ่มต้นสูงขนาดนี้เราก็จดทุนน้อยๆก็ได้นะคะกฎหมายกำหนดไว้ว่าทุนจดทะเบียนนะคะขั้นต่ำนะคะหุ้นละห้าบาทแล้วก็ผู้ร่วมลงทุนสามคนนะคะก็ถ้าเป็นคนละห้าบาทหมายความว่าสามคนรวมเงินกันได้สิบห้าบาทก็สามารถจะเปิดบริษัทได้แล้วนะคะอันนี้เป็นหลักการของกฎหมายแต่ว่าในการทำธุรกิจจริงๆค่ะสิบห้าบาทก็คงจะรันธุรกิจไม่ได้นะคะก็ให้เราดูค่ะว่าถ้าธุรกิจเราเนี่ยต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนในการซื้อสต็อกซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะก่อให้เกิดยอดขายในช่วงแรกเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าต้องใช้เงินทุนเยอะก็ทุนจดทะเบียนเยอะหน่อยแต่ถ้าในช่วงของเริ่มแรกเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรเยอะนะคะก็จดทุนจดทะเบียนน้อยๆก็ได้นะคะไม่มีใครกำหนดค่ะว่าต้องจดทุนหนึ่งล้านสามารถจดทุนเท่าไหร่ก็ได้นะคะอันนี้พี่เก่งขอย้ำนะคะจะแสนหนึ่งห้าหมื่นสองหมื่นก็ยังได้ถ้าเกิดเรารันธุรกิจของเราได้ในช่วงของการเริ่มต้นก่อนจะมีรายได้นะคะคำถามที่สามค่ะการชำระทุนขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะคะคือในทางของกฎหมายนะคะได้กำหนดไว้ว่าการที่เราจดจะตั้งเป็นรูปบริษัทนะคะเราสามารถที่จะชำระทุนขั้นต่ำตามกฎหมายได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราจดทุนที่หนึ่งล้านบาททุนชำระขั้นต่ำของเราต้องมีเงินเข้ามาหรือมีรายการทรัพย์สินต่างๆเข้ามานะคะเพื่อชำระทุนนะคะที่ สองแสนห้าหมื่น บาทสมมุตินะคะถ้าเราจดทะเบียนที่ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ถ้าเราใช้เงื่อนไขของการชำระขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะหมายความว่าเราก็มีภาระที่จะต้องนำเงินมาชำระทุนแค่ สองหมื่นห้าพัน นะคะจะเห็นความแตกต่างของเม็ดเงินที่เราจะต้องเตรียมเอามาเข้าบริษัทนะคะมีความแตกต่างมากซึ่งถ้าเราจดทะเบียนทุนน้อยนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แค่ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเราจดทุนหนึ่งล้านบาทนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองแสนห้าหมื่น นะคะจะเห็นว่าความต่างของตัวเลขค่อนข้างจะเยอะถ้าเราไม่จำเป็นต้องจดทุนเยอะนะคะ เราก็จดทุนเท่ากับที่เราจำเป็นต้องใช้ในช่วงของการเริ่มต้นเท่านั้นก็พอนะคะคำถามต่อมาเรื่องว่าการชำระทุนค่ะต้องชำระเป็นเงินสดอย่างเดียวหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ในทางกฎหมายสามารถที่จะให้เราเนี่ยค่ะชำระทุนด้วยเงินสดด้วยตัวทรัพย์สินหรือว่าด้วยแรงงานก็ได้นะคะอันนี้สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะชำระด้วยแบบไหนนะคะหรือจะเป็นลูกผสมก็ได้ค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นตกลงกันนะคะคำถามต่อมาค่ะเรื่องทุนจดทะเบียนนะคะว่าเงินทุนเนี่ยค่ะถ้าเราชำระเข้าไปแล้วเนี่ยต้องฟิกเงินทุนตัวนี้ไว้ในบัญชีตลอดไปหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือไม่นะคะไม่ไม่จำเป็นต้องฟิกเอาไว้คือเราเอาเงินฝากเข้าไปหรือว่าชำระเข้าไปจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะคะเงินตัวนี้ค่ะสามารถจะถอนออกมาใช้จ่ายได้เลยนะคะสามารถที่จะถอนมาใช้สำหรับการซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆได้เลยไม่จำเป็นต้องฟิกไว้ในบัญชีนะคะคำถามต่อมาค่ะถ้าชำระไม่ครบจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเราเลือกชำระโดยที่เราใช้เกณฑ์ขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วช่วงที่เราจดจัดตั้งบริษัทเสร็จแล้วนะคะเราเปิดบัญชีแล้วเราชำระยังไม่ครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะในแง่ของทางผู้สอบบัญชีก็แนะนำว่าควรที่จะชำระให้ครบภายในช่วงก่อนสิ้นปีนะคะเพื่อว่ารายการตัวนี้ค่ะจะได้ไม่เป็นเรื่องของลูกหนี้กรรมการถ้าเป็นลูกหนี้กรรมการที่ค้างการชำระค่าหุ้นเนี่ยนะคะก็จะมีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันด้วยโดยดอกเบี้ยที่เป็นเกณฑ์ในการคิดกันนะคะก็จะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ยของเงินฝากประจำนะคะที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะซึ่งตัวเนี้ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยค่ะอัตราที่พี่เก่งพูดถึงเนี่ยมันจะไปอิงตามอัตราเงินฝากประจำของธนาคารนะคะเพราะตัวนี้ค่ะมันเสมือนว่าถ้าเรามีเงินในบัญชีนะคะมีเงินฝากในบัญชีจริงๆเนี่ยก็ต้องได้รับดอกเบี้ยจากแบงก์ลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะต่อไปค่ะการลดทุนนะคะถ้ากรณีที่เราจดทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทแล้วเราก็ยังชำระไม่เต็มนะคะตรงนี้สามารถที่จะทำการลดทุนได้หรือเปล่านะคะก็สามารถจะลดทุนได้ค่ะถ้าในกรณีที่เราทำธุรกิจไปแล้วแล้วก็รันธุรกิจโดยที่มีรายรับรายจ่ายที่สามารถจะรันต่อเนื่องได้นะคะไม่จำเป็นต้องมีการเรียกชำระทุนเพิ่มครั้งแรกเนี่ยเราเรียกชำระทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแล้วต่อมาเราก็รันธุรกิจได้โฟดีนะคะเงินสดไม่ติดลบเงินสดสามารถที่จะบริหารสภาพคล่องได้ดีเราไม่จำเป็นต้องเรียกชำระทุนเพิ่มอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบริษัทถ้าเราคิดว่าเราจะลดทุนจากตรงที่เราเรียกชำระ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอาจจะทำเรื่องของการจดลดทุนได้นะคะการลดทุนแต่ละครั้งนะคะจะลดทุนได้ครั้งละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนเดิมนะคะก็ในเรื่องของการลดทุนนะคะก็สามารถทำได้นะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำถามเป็น Q แอนด์ เอ ที่เป็นเรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะพี่เก่งก็ขอสรุปไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ